ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมฝั่งแม่น้ำโขง มีชายชราผู้หนึ่งนามว่า ตาเฒ่าบุญส่ง ท่านเป็นคนที่เคารพรักของชาวบ้าน ด้วยความเมตตาและปัญญาอันลึกซึ้งที่สั่งสมมาตลอดชีวิต ตาเฒ่าบุญส่งมักนั่งอยู่ใต้ต้นโพใหญ่ เล่าเรื่องราวต่างๆ ให้เด็กๆ ฟัง โดยเฉพาะเรื่องราวเกี่ยวกับธรรมชาติของชีวิต เรื่องเกิด แก่ เจ็บ ตาย ที่ไม่เคยยกเว้นใคร วันหนึ่ง มีเด็กชายนามว่าน้อย ลูกชายของชาวนาผู้ยากจน ได้มาถามตาเฒ่าบุญส่งว่า
ตาเฒ่าครับ ผมเห็นคนแก่เดินตัวโก่ง เห็นคนเจ็บป่วยนอนซม แล้วก็เห็นคนตายถูกนำไปเผา ทำไมคนเราต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตายด้วยครับ
ตาเฒ่าบุญส่งยิ้มอย่างเมตตา ท่านลูบศีรษะของน้อยเบาๆ แล้วกล่าวว่า
น้อยเอ๋ย สิ่งที่เจ้าเห็นนั้น เป็นธรรมชาติของชีวิต เป็นกฎเกณฑ์ของโลก ไม่มีใครหนีพ้นจากกฎเกณฑ์นี้ได้หรอก เหมือนกับดวงอาทิตย์ที่ต้องขึ้น แล้วก็ต้องตกดิน เหมือนกับแม่น้ำที่ไหล แล้วก็ต้องไหลลงสู่ทะเล การเกิด แก่ เจ็บ ตาย เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องประสบพบเจอ ไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์ ชาวนา คนรวย คนจน ไม่มียกเว้นแม้สักคนเดียว
น้อยถามต่อว่า
แล้วเราจะทำอย่างไรล่ะครับ ตาเฒ่า ถ้าเราต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตายอยู่ดี
ตาเฒ่าบุญส่งชี้ไปยังต้นไม้ใหญ่
ดูต้นโพธิ์ต้นนี้สิหนูน้อย มันเกิดมา มันเติบโต มันออกดอกออกผล แล้วมันก็เหี่ยวเฉา ร่วงโรยไปในที่สุด แต่ก่อนที่มันจะเหี่ยวเฉานั้น มันได้ให้ร่มเงา ให้ดอกผล ให้ความร่มเย็นแก่สรรพสิ่ง ชีวิตของเราก็เช่นกัน แม้ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องตาย แต่ระหว่างที่เรายังมีชีวิตอยู่ เราควรทำแต่ความดี ทำประโยชน์ให้แก่ตนเอง แก่ผู้อื่น แก่โลก ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ตาเฒ่าบุญส่งเล่าเรื่องราวของพระพุทธเจ้าที่ทรงตรัสรู้ถึงความเป็นจริงของชีวิต ทรงเห็นทุกข์ เห็นความไม่เที่ยง ทรงเห็นความดับทุกข์ และทรงแสดงออกให้แก่ผู้ที่ทุกข์ นั่นคือ การประพฤติปฏิบัติธรรม การทำความดี การมีเมตตา การไม่ประมาท การรู้จักยับยั้งชั่งใจ และการปล่อยวาง
น้อยเอ๋ย ชีวิตเปรียบเสมือนเปลวเทียน มันสว่างไสว ให้ความอบอุ่น แต่ในที่สุดแล้ว มันก็ต้องดับไป แต่ก่อนที่มันจะดับไปนั้น เราควรใช้แสงสว่างนั้นให้เกิดประโยชน์ ให้เกิดความสุข ให้มากที่สุด อย่าประมาท อย่ามัวแต่ยึดติดกับสิ่งที่ไม่เที่ยง จงทำแต่ความดี สะสมบุญกุศล เพื่อให้ชีวิตของเรามีคุณค่า มีประโยชน์ และมีความสุข แม้ในยามที่เราต้องจากโลกนี้ไป
น้อยฟังตาเฒ่าบุญส่งด้วยความตั้งใจ คำสอนของท่านทำให้เด็กชายน้อยเข้าใจถึงความหมายของชีวิต และความสำคัญของการทำความดี ตั้งแต่นั้นมา น้อยก็พยายามทำความดี ช่วยเหลือผู้อื่นและไม่ประมาทกับชีวิต เขาเข้าใจว่า แม้ว่าการเกิดแก่เจ็บตาย เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่การใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า และการทำความดี คือสิ่งที่สำคัญที่สุด และเป็นมรดกอันล้ำค่าที่เราจะทิ้งไว้ให้โลก ให้แก่ผู้อื่น หลังจากที่เราจากโลกนี้ไปแล้ว ตลอดชีวิตของตาเฒ่าบุญส่ง ท่านได้ปลูกฝังเมล็ดพันธุ์แห่งความดี ให้แก่คนในหมู่บ้าน และเมล็ดพันธุ์นั้นได้งอกงาม เติบโตและแผ่ขยาย ออกไปอย่างไม่รู้จบ เป็นเครื่องยืนยันว่า แม้ชีวิตจะสั้น แต่ความดีจะคงอยู่ชั่วนิรันดร์